สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ของพี่เมย์นะคะ เมย์ซีเครตนั่นเองนะคะ วันนี้วันนี้พี่เมย์นะคะ <laughs> จะติดอ่างนิดนึงนะทุกคนค่ะ วันนี้พี่เมย์นะคะ อยากจะแชร์กับทุกคนเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้เลย การจัดการอารมณ์ตัวเองนั่นเองนะคะ ทำอย่างไรถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มีอารมณ์ความรู้สึกของการเศร้าโศกเสียใจนะคะ หลายๆคนนะอาจจะรู้แล้วเนาะว่าพี่เมย์นะคะเพิ่งผ่านการเขาเรียกว่าความสูญเสียนะคะ เพิ่งจะเขาเรียกว่าเอ่อ สูญเสียคนที่รักในครอบครัวไปนั่นเองก็คือพี่ชายของตัวเองนั่นเองนะคะ ก็ วันนี้นะคะออกมาพูดรู้สึกว่าตัวเองจะแบบว่าเอ่อเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ จัดการกับอารมณ์ความรู้สึกกับตัวเองอย่างไรนะคะ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจหรือสถานการณ์ที่เราจะต้องจากลาไม่ว่าจะจากเป็นหรือว่าจากตายที่ทุกคนจะต้องเจอนั่นเองนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์นะคะกับ เอฟ ซี พี่เมย์ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนแล้วขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่คอมเมนต์มาคุยกันแล้วก็แสดงความห่วงใยแสดงความรักให้กันในบ้านหลังนี้นะคะค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ วันนี้ที่อยากจะแชร์อยากจะพูดคุยกับทุกคนนะคะ การจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองในห้วงเวลาที่เราพบเจอกับความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจเราจะทำอย่างไร ทุกคนค่ะ พี่เมย์จะแชร์แบบนี้นะคะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้กับอารมณ์ความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เราเจอนะคะ ทุกคนจะต้องเจอไม่ว่าช้าหรือว่าเร็ว แม้กระทั่งตัวเราเองก็ต้องจากโลกนี้ไปนั่นเองนะคะ มันคือสัจธรรมแล้วก็ความจริงที่จะต้องเกิดขึ้นกับเราทุกคนนะคะ เขาเรียกว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นทุกคนจะต้องเจอ ทีนี้นะคะ ถ้าเราเจอกับสถานการณ์เหล่านั้นที่จะต้องสูญเสียนะคะ ของ เขาเรียกว่าการจากไปของคนที่เรารักแล้วเราจะจัดการอารมณ์ความรู้สึกของเราอย่างไรนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะเก่งแล้วนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะทำใจได้เขาเรียกว่าปล่อยวางนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันคือความจริงของโลกใบนี้นะคะ การจากลาการพบเพื่อจากพบเพื่อลานะคะ การพบเพื่อการจากลามันเป็นสัจธรรมนั่นเอง ทีนี้เมื่อเราเจอความรู้สึกเหล่านั้นเราจะจัดการตัวเองอย่างไร วันนี้พี่เมย์อยากเอาหัวข้อนี้มาพูดคุยกับทุกคนแล้วก็แชร์ความรู้สึกของทุกคนนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราเจอนะคะกับสถานการณ์ที่ต้องเจอความเศร้าโศกเสียใจค่ะ ทุกคนค่ะมีแน่นอนนะคะ ทีนี้การจัดการของเราทำอย่างไรนะคะ มันจะมีสถานการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นทุกคนการเศร้าโศกเสียใจการร้องไห้เป็นเรื่องธรรมดา มันไม่ผิดหรอกที่เราจะร้องไห้นะคะ กับการร้องไห้คือการเยียวยารักษาใจตัวเอง รักษาความรู้สึกภายในของตัวเอง การร้องไห้มันจะทำให้เรานะคะ ได้คลายความเศร้าโศกเสียใจ คลายความอัดอั้นตันใจ ข้างในเป็นการฮีลลิ่งตัวเองไปในตัวนั่นเองนะคะ การร้องไห้เป็นการเยียวยารักษาตัวเราเอง เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปเก็บกดไว้ ถ้าคุณเศร้าจงเศร้า ถ้าคุณเศร้าโศกเสียใจจงร้องไห้ออกมานะคะ หรือคุณนะคะจะใช้วิธีการเขียนนะคะ เขียนเล่าเรื่องราวนะคะ เป็นการระบายความเศร้าโศกเสียใจให้ออกมาจากส่วนลึกของจิตใจของคนของคุณเป็นการเยียวยานั่นเอง แต่ทีนี้พี่เมย์จะบอกแบบนี้ค่ะว่าการเศร้าโศกเสียใจนะคะ เราจะต้องตั้งสติแล้วก็มีเวลาสำหรับการที่จะเศร้าโศก การที่จะเสียใจ การที่เราจะร้องไห้ เราต้องบอกกับตัวเองว่าเราร้องไห้ เราจะให้เวลากับตัวเองร้องไห้ได้มากแค่ไหน สำหรับในช่วงเวลาที่จะร้องไห้ คุณจะร้องไห้ สิบ นาที ห้า นาที หรือครึ่งชั่วโมง มันเยอะไปไหม พี่เมย์จะบอกแบบนี้นะคะ บางอารมณ์ของคนเราบางทีแวบขึ้นมาเศร้าร้องไห้เป็นเรื่องปกติ ร้องไห้ได้ แต่เราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ เราสามารถที่จะควบคุมมันได้ แล้วเรานะคะ จงเติมความสุขเติมรอยยิ้มให้กับตัวเองนะคะ ในทุกๆวัน ถ้าคุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองได้ เศร้าแต่พอประมาณ อย่าเศร้าโศกเสียใจให้เป็นเวลานานนะคะ ให้คุณผันตัวเองไปทำในสิ่งที่คุณมีความสุข แล้วเติมความสุข เติมรอยยิ้มให้กับตัวเองให้ได้ในทุกวัน เติมความรักให้กับตัวเองให้ได้ในทุกวัน แล้วเวลาจะช่วยเยียวยา แล้วเวลาจะทำให้ความเศร้าเหล่านั้นคลายลงไป และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ คือการที่อยู่กับปัจจุบัน ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราประสบพบเจอ ข้อดีของการที่เราได้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ เลือกที่จะมองในด้านดีของเขาแล้วเอามาเป็นประสบการณ์ในการเติบโตของจิตวิญญาณของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่าเราทุกคนนะคะ เขาเรียกว่าทุกคนจะต้องเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้ เพราะฉะนั้นให้เรารู้จักวิธีการรับมือแล้วก็ผ่านพ้นมันไปให้ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นมันจะทำให้คุณเข้มแข็ง มันจะทำให้จิตวิญญาณของคุณเติบโตและสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ วันนี้ที่ติดตามชมคลิปพี่เมย์จนจบนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากจะพูดคุยกัน อยากจะแชร์ความคิดเห็น สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่เมย์ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลย ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่หวังแล้วก็ประสบความสำเร็จในความรักทุกคนเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เรามาดูว่า เมย์ Secret นะคะ คราวต่อไปคลิปหน้าเราจะพูดถึงเรื่องราวอะไรนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกความห่วงใยนะคะ ทุกคำถามที่ถามมาขอบคุณมากๆเลยจริงๆนะคะ ก็คลิปนี้พี่เมย์ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ มอบรอยยิ้มและมอบความรักให้กันเป็นกำลังใจให้กันในทุกวันรักทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ